ไปล็อตที่ สอง กันบ้างครับ ผลงานของมือบอญครับ ชื่อผลงานคือ WHAAM! อ่านธรรมดาไม่ได้จริงๆครับ ผลงานนี้นะครับจัดแสดงในนิทรรศการเดี่ยวที่เดนเวอร์โคโลราโด สหรัฐอเมริกาครับ นกน้อยแสนน่ารักกับการขบฏทางปรัชญานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสน บาทครับ เก้าแสน บาทด้านหน้าเลยนะครับ หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ เก้าแสน บาท หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ ขออนุญาตนะครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ หมายเลข สิบสี่ ครับ ขอบคุณครับ หนึ่งล้านบาทด้านหลังนะครับ หมายเลข สามสิบสาม ใช่ไหมครับ สามสิบสาม ครับ หนึ่งล้านบาท ขอบคุณครับ ด้านหน้าครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ เราขยับเป็นที่หนึ่งล้านสองแสนบาทครับหนึ่งล้านสองแสนบาท สี่สิบสอง ครับ ต่อเนื่องหนึ่งล้านสามแสนบาทมีไหมครับหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ ขยับต่อเนื่องครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทมีไหมครับ หมายเลข ยี่สิบห้า ครับ ขอบคุณครับ ต่อเนื่องนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ หมายเลข ยี่สิบสาม ครับหนึ่งล้านหกแสนบาท หมายเลข ยี่สิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาท นับครั้งที่หนึ่งครับหนึ่งล้านหกแสนบาท นับครั้งที่สองครับ โอกาสสุดท้ายครับหนึ่งล้านหกแสนบาท นับครั้งที่สามครับ ขายให้นะครับล็อตสองครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาทกับหมายเลข ยี่สิบห้า แสดงความยินดีด้วยนะครับ